กลางเมืองโบราณ ในเงามืดแห่งประวัติศาสตร์ มีศาลหนึ่งที่ผู้คนยังคงมากราบไหว้ขอพร ศาลของพระกาฬไชยศรี เทพผู้มาก่อนกาลที่ไม่ได้มีเพียงความดุดัน แต่ยังเต็มไปด้วยความยุติธรรม แม้ท่านจะไม่ได้ถูกกล่าวขานมากนักในตำราหลวง แต่ในความเชื่อพื้นบ้าน พระกาฬไชยศรีคือที่คุ้มภัยและสะท้อนเวรกรรม ใครที่ถูกรังแก เขาว่าท่านจะช่วยผดุงความยุติธรรม ใครที่มีเคราะห์หนัก ท่านจะช่วยให้รอดพ้น ที่ลพบุรี ใจกลางเมืองยังมีศาลพระกาฬ มีองค์จำลองของท่านให้ผู้คนได้กราบไหว้ ขอให้ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ขอให้โชคร้ายกลายเป็นดี แม้ไม่ใช่เทพที่ทุกคนรู้จัก แต่ศรัทธาที่สืบทอดยังคงแน่นแฟ้น ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องบูชาอลังการ เพียงขอด้วยใจบริสุทธิ์ บางคนว่าพรของท่านแรงและตรง สำหรับผู้ที่เชื่อ พระกาฬไชยศรีไม่เคยทอดทิ้ง หากคุณเชื่อในกรรมและความเป็นธรรมของจักรวาล จงจำไว้ เทพไม่ได้อยู่บนฟ้าเสมอไป บางครั้งท่านอยู่ข้างๆคนที่ถูกกระทำ